Oh my god!
คุณหมอครับต้องปั๊มหัวใจแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเมื่อไหร่หมอจะเรียกเนี่ยไม่ไหวแล้วเนี่ย โอ้ยตายฉันแล้วเขาเรียกแล้ว เอาสวัสดี คุณหมอคะ คุณหมอ คุณหมอสวัสดีอ้าว คุณหมอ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  สวัสดีค่ะ
คนไข้นั่งทางนี้ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
คนไข้เป็นอะไรมาล่ะคะ
ปวดท้องอะปวดท้องแบบเหมือนบิดนะคะอ๋อบิดเหมือนแขนที่เป็นเหล็ก
เดี๋ยวนะคะหมอไม่ทันนะคะ
อะไรคะ อ๋อค่ะปวดท้องอะบิดบิดนะคะแบบเหมือนมี
พูดช้าๆหน่อยนะคะหมอไม่ทันค่ะอะไรบิดบิดนะคะตุดบิดเหรอคะ
อ๋อค่ะ อ๋อไม่ใช่ค่ะเหมือนไส้มันบิดบิดเหมือนแบบมีอะไรทิ่มอยู่ข้างในอะค่ะ
อ๋อ โอเค นี่ คนไข้กินข้าวหรือยังคะ
โอ้ย กินแล้วค่ะถามทำไมคะเนี่ยมันเกี่ยวกับท้องฉันหรือเปล่าคะเนี่ย
เดี๋ยวนะคะคนไข้เมื่อกี้อาการคนไข้อะเป็นยังไงมั่งนะคะ
อ๋อค่ะ อ๋อเหมือนปวดท้องเหมือนบิดบิดเหมือนไส้จะขาดนะคะ
อ๋อโอเคค่ะงั้นหมอจะเริ่มการตรวจเลยนะคะ
อ๋อได้ค่ะ
วัดไข้ก่อนนะคะ
มีใครไหมคะ
ไม่มีค่ะปกตินะคะ 35.4 ค่ะโอเคค่ะตรวจปากเลยนะคะอ้าปากค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ฟันก็ไม่ผุนะคะ
อ๋ออ๋อค่ะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวคุณหมอตรวจลิ้นหน่อยนะคะ
อ๋อค่ะ
อ้าปากค่ะ คนไข้พยายามอ้าปากกว้างกว่านี้นะคะ
อ่ะค่ะ
มันต้องแบบ อ้าแบบนี้ค่ะ พยายามกว้างกว้างนะคะ
อ๋ออ๋อค่ะ
คนไข้คะ
อ๋อ
หมอไม่เห็นอะไรเลย
อันนี้ก็ไม่เห็นได้ไงครับก็อันนี้มันบังหมดเลยค่ะ
ก็คนไข้อยากกินของหมอทำไมอะคะไม่ได้นะคะคนไข้
อ้าว เอาหมอครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ
อ๋อคุณหมอคะที่ตรวจมาทั้งหมดเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับท้องของดิฉันคะเนี่ย
ผลกำลังประมวลนะคะ
ไม่ไหวแล้วค่ะคุณหมอพาดิฉันไปเอ็กซเรย์ก่อนนะคะเนี่ยเอาไปเร็วๆสิ
คนไข้คะ
อะไรคะ
เราต้องเอ็กซเรย์กันเหรอคะ
อ้าวก็ดิฉันปวดท้องมากเลยค่ะไม่ได้เป็นไข้หวัดธรรมดานะคะเนี่ยเร็วๆสิคะคุณหมอ ไปคุณหมอคะ
โอเคค่ะงั้นอ่ะคนไข้อ่ะก็นอนลงก่อน
โอเค อ๋อ
เดี๋ยวหมอจะทำการเอ็กซเรย์นะคะ
เอาค่ะ
โอเค นอนลงเลยค่ะ โอเค งั้นอ่ะเรามาตรวจช่องท้องกันเลยนะคะ
ค่ะ
ว่าคนไข้อ่ะเป็นอะไรหนักหรือเปล่านะคะ
ค่ะ โอ้ต้องขนาดนี้เลยคะเนี่ย
หุยไม่งั้นอ่ะหมอก็จะไม่เห็นนะคะว่ามันท้องอ่ะ
เอาแต่เอาเลยค่ะเอาตรวจที่ค่ะ
โอเคค่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ค่ะตรงนี้ตรงนี้ค่ะ
ตรงไหนนะคะ
ตรงนี้ค่ะตรงนี้
คนไข้อย่าพูดเยอะสิคะงั้นอ่ะหมอจะไม่มีสมาธินะคนไข้เอามือลงค่ะ
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ อ๋อ
เอามือลงแล้วก็หุบปากด้วยนะคะ
ค่ะ จะเจออะไรหรือเปล่าคะเนี่ย
คนไข้ต้องผ่านะคะ
ต้องผ่าเลยเหรอคะ
สิ่งแปลกปลอมอ่ะอยู่ในท้องคนไข้เยอะมากเลยนะคะ ถ้าไม่ผ่าคนไข้อ่ะมีสิทธิ์ที่จะไม่มีชีวิตเหลืออยู่ในโลกใบนี้ก็ได้นะคะ
จริงเหรอคะแต่ดิฉันกลัวการผ่าตัดนะคะฉันไม่กล้าตัดนะผ่าตัดอะ
คนไข้ไม่ต้องกลัวค่ะ หมอมียาสลบให้ค่ะ งั้นหมอเริ่มผ่าเลยนะคะ
อ๋อค่ะเข็มเหรอเราก็กลัวเข็มซะด้วยเนี่ย
โอเคค่ะ
อ๋อ
มาแล้วค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะหมอทำไมเข็มใหญ่จังเลยคะ
คนไข้อ้าปากค่ะอ้าค่ะ คนไข้ต้องดื่มยานี้ให้หมดนะคะ
เอาค่ะ
เสร็จแล้ว
แล้วยังไงต่อดีคะเนี่ย อ้าวหมอ ไม่เห็นฉันไม่เห็นสลบเลยคะเนี่ยหมอคะหมอ หมอ หมอครับเมื่อกี้ยาอะไรคะดิฉันไม่เห็นง่วงนอนแล้วก็สลบสลายอะไรเลยคะเนี่ย ทำไงดีคะเนี่ยต้องผ่าใหม่ไหมคะเนี่ย
คนไข้เอาหัวมา โอเคสลบแล้วนะคะ เดี๋ยวหมอจะโทรเรียกผู้ช่วยพยาบาลก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอผู้ช่วยพยาบาลในห้องผ่าตัดหนึ่งท่านนะคะจ้ะจ้ะ เดี๋ยวหมอจะทำการผ่าตัดแล้วนะคะ ช่วยเอา
มือครับคุณหมอ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ แล้วก็หมอขอกรรไกรผ่าตัดของหมอด้วยนะคะ โอเคเราจะทำการผ่าแล้วนะ โอเคค่ะ โอเค นี่คนไข้กินขนมป๊อปคอร์นไปทั้งถุงแบบนี้เลยเหรอคะ โอเคเฮ้ยยังมีอยู่นะคะ ฮะ นี่มันกระป๋องโค้กนี่หมอว่ามันยังไม่อยู่อ่ะ ฮะ อะไรเนี่ย โอ้ my god แบบนี้เลยเหรอนี่ค่ะ ไม่เคยเจอมาก่อนเลยอ่ะ ยา เฮ้ย อันนี้คนไข้กินหัวจระเข้เข้าไปด้วยเหรอ เหมือนรถอ่ะ โอ้ my god อันนี้มันรถไทยนะสิ
คุณหมอครับยังไม่หมดเหรอครับเนี่ย
นั่นน่ะสิงั้นเดี๋ยวหมอจะตรวจอีกรอบหนึ่งนะโอเคค่ะ
คุณหมอดูลายสิครับ
แต่ว่าดูลายตรงท้องค่ะมันเหมือนเป็ดวสุทัศน์เลยอะมันน่าจะยังมีอยู่อะค่ะงั้นหมอจะ ทำการล้วงเข้าไปอีกทีหนึ่งนะคะ
อะไรเหรอครับคุณหมอ
สายไฟ
โอ้โห
มันยาวมากเลยอะ
สิครับ
มันไม่สุดสักทีอะ มันเริ่มแล้วค่ะงั้นหมอ
เดี๋ยวผมช่วยนะครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวนะคะ
ฮะเตารีดเตารีด
มันคือเตารีดอ๋อคนอะไร โอ้ย คนไข้เราอะหลับสนิทเลยนะคะนี่ผ่านมาตั้งอาทิตย์แล้วนะคะยังไม่ฟื้นคืนชีพเลยค่ะงั้นเดี๋ยวหมอจะทำการตรวจก่อนนะคะผู้ช่วย
ครับ
งั้น โอ้ คนไข้อะไม่มีการแบบกระพริบตาเลยค่ะ เดี๋ยวหมอขอวัดชีพจรก่อนนะคะ พยาบาลคะ
ครับ
ช่วยไปเอาน้ำยา คลอรีนค่ะผสมกับเกลือโซเดียมสูงๆนะคะเดี๋ยวหมอจะต้องฉีดคืนชีพค่ะ
ครับคุณหมอ
อันนี้งั้นหมอจะทำการฉีดก่อนนะคะฉีดตรงเข้าหัวใจเลยนะคะ1 2 3 6 7ทำไมฉีดตรงนี้มันไม่เข้าอะคะงั้นหมอจะทำการฉีดเข้าจมูกค่ะ ก็ไม่เข้าอะค่ะงั้นปากค่ะ โอเคเรียบร้อย แย่แล้ว เฮ้ยผู้ช่วยพยาบาลคะ
ครับ
ช่วยหมอดูหน่อยสิว่าถ้าเต้นช้าแบบนี้หมายความว่าไงคะ
คุณหมอครับต้องปั๊มหัวใจแล้วครับ
ต้องปั๊มหัวใจแล้วเหรอคะงั้นอะไปเอาเครื่องปั๊มมาให้หมอทีจ้า
ครับ โอเคครับ
นะจ๊ะ คนไข้ตื่นสิคะ
คุณหมอครับเครื่องปั๊มครับ
โอเคค่ะอันนี้ชาร์จไฟมาเต็มที่แล้วใช่ไหมคะ
เต็มที่แล้วครับ
กี่วัตต์คะ
220 วัตต์ครับ
โอเคค่ะ ทำไงดีอะ
คุณหมอมีวิธีอื่นไหมครับ
ใช่ ในเมื่อความร้อนอะมันไม่ช่วยให้คนไข้ฟื้นคืนชีพจะต้องเอาแบบนี้ ตามหมอมาค่ะ
5 minutes later.
นี่ครับหมอน้ำเย็นครับ
อันนี้
ผมใส่ไดไอเข้าไปแล้วครับ
ใส่ไดไอเข้าไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคค่ะ โอเคปั๊มหัวใจแล้วมันก็ไม่ได้ หมอต้องใช้วิธีนี้แล้ว1 2
อย่าครับหมอ นี่หมอจะทำอะไรหนูเนี่ยหมอจะฆ่าหนูเหรอคะเนี่ย
อย่า
เอาน้ำโอ้ย
อย่าผลักอย่าผลักหมอ
หมอตกหมอคะหมอจะฆ่าหนูเหรอคะเนี่ย
อย่าผลักหมอ
คุณหมอครับ คุณหมอ คุณหมอครับ คุณ หมอครับ
มีอะไรหรือเปล่าคะหมอไม่ได้ฆ่าคนนะคะหมอไม่ได้ฆ่าค่ะ
คุณหมอครับคนไข้มารอนานแล้วครับคนท้องครับได้เวลาแล้วนะครับ
โอเคค่ะงั้นอยู่ที่ห้องแล้วใช่ไหมคะโอเคค่ะไปค่ะโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
คุณแม่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาตามนัดเลยเนาะวันนี้
ใช่ค่ะ
โอ้โห
มันปวดปวดเก่งๆอะค่ะ
อ๋อเข้าสู่5 เดือนอ่ะก็แบบนี้ค่ะ
อ๋อเหรอคะ
งั้น เดี๋ยวคุณหมอขออัลตราซาวด์ก่อนนะคะ
อ๋อได้ค่ะ
คุณแม่ดูที่จอได้นะคะ
อ๋อค่ะ
สามารถถ่ายรูปได้นะคะ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
ลูกดิ้นได้ดีมากเลยนะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะเดี๋ยวฟังเสียงหัวใจก่อนนะคะอันนี้เป็นหัวใจค่ะ
ค่ะ
โอ้โห เรียบร้อยค่ะคุณแม่
อ๋อค่ะ
งั้น เดี๋ยวหมอจะปริ้น ผลอัลตราซาวด์ให้นะคะแล้วก็เดี๋ยวคุณแม่ก็ไปรับที่โต๊ะหมอนะคะแล้วก็เดี๋ยวหมอจะสั่งยาหนักหวานนะคะให้คุณแม่ด้วยนะคะเพื่อเด็กจะได้แข็งแรงค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ อ๋อค่ะ อ๋อค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ อ๋อค่ะมาดูผลอัลตราซาวด์อะค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ โอเคค่ะรอสักครู่นะคะ
อ๋อได้ค่ะ
เอ้าพยาบาลมาพอดีเลยค่ะ
นี่ครับหมอผลอัลตราซาวด์ครับ
ขอบคุณค่ะ
ตื่นเต้นจังเลยอะค่ะหมอ
อันนี้ค่ะหน้าของเด็กนะคะนี่เป็น 3D นะคะส่วนอันนี้เป็นภาพธรรมดาค่ะน้ำหนักเด็กอ่ะอยู่ที่
อ๋อค่ะ
2,500 กรัมนะคะคุณแม่คะคุณแม่
โอ้ ค่ะ
ได้ซื้อคอร์สเราเป็นคลอดปกติหรือว่าผ่าคะ
อ๋อรู้สึกจะเป็นคอร์สปกตินะคะ
ถ้าคลอดปกติหมอแนะนำให้ลดพวก นมพวกอะไรที่เป็นโปรตีนก่อนนะคะ
ค่ะ
คุณหมอเกรงว่า เดี๋ยวน้องอ่ะจะคลอดปกติไม่ได้นะคะเราอาจจะต้องผ่าค่ะนี่ค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อย่ามาบ่อยแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ
อ้าวเอา ขอบคุณค่ะอันนี้เอากลับบ้านได้เลยใช่ไหมคะ
ไม่เอากลับบ้านแล้วจะฝากไว้หาอะไรที่โรงพยาบาลค่ะคุณแม่
อ๋อค่ะงั้นกลับเลยนะคะขอบคุณค่ะ
โอ้ค่ะรีบกลับเลยค่ะ